สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
ครับผมวันนี้นะเราก็อยู่กับน้องๆนะที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
เหรอ
คือเอฟ
ไม่เคย
ซี ของเราไงไม่เคยเจอน้องๆมาก่อนนะครับ
นี่ไม่ใช่ เอฟ ซี รีม
โอ้ยโอ้ย
เอามาเดี๋ยวเราให้น้องๆมาแนะนำตัวกันเลยดีกว่านะครับชื่อน้องอะไรครับผม
ฮะ ใบบอน
ฮะ
ใบบอน
มันใกล้ไปใช่ไหมลูกไม่มันวายไงกล้องอะ
ปันครับ
น้องอะไรนะครับ
ปันครับ
น้องปันที่เคยมาเล่นซ่อนแอบกับเราแล้วก็แบบโดนแกล้งอะนะ
เคยมาเล่นซ่อนแอบแล้วก็โดนแกล้งใช่
เขาเรียกว่าไม่ได้โดนแกล้ง
ต่อไปครับผม
เขาเรียกว่าได้โดนแกล้งแค่ปันไม่มีความสามารถ
ชื่อ
ฟิล์มค่ะ
ใครใครถามเรา
แล้วเมื่อกี้พ่อพูดทำไม
น้องชื่อน้องอะไรคะ
ของขวัญค่ะ
อะไรนะคะ
ของขวัญค่ะ
ของขวัญนะคะอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะบอกบางอ่ะหันมาดูทางนี้เนี่ยหนาตึบ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
น้องชื่อน้องอะไรคะ
ชบาค่ะ
น้องอะไรนะคะ
ชบาค่ะ
ชบาเหรอคะ
เป็นพี่น้องกับน้องของขวัญ
สบายสบาย
ครับผมแล้วคนสุดท้ายของเราก็คือพี่ฟิวนั่นเองนะครับ
นะคะ
ใช้คำว่าพี่เพราะโตกว่าน้องใช่ไหม
ใช่
อ้าวมาใครอยากเล่นซ่อนหาซ่อนแอบยกมือขึ้น อ่ะน้องฟิวดีเลยอะครับลูก กติกาง่ายๆนะครับซ่อนได้ทุกที่นะครับแต่ห้ามออกนอกไปตรงระเบียงนะครับอันนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ
สามารถซ่อนซ่อนในตู้เย็นไหม
ก็คือตามม่านต่างๆขอบประตูอะไรซ่อนได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันสักกี่ตาดีห้าตา
ค่ะ โอ้ห้าเหรอ
ห้าตาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวให้น้องปันเป็นห้าตาเลย
สามตาพอ
โอ้โหเลิก
ผมเลิกพอดีอ่ะ
เอามาเดี๋ยวเรามาโอนอยออกนะครับโอนอยออก ไว้น้องของขวัญมาหาลุงถาแล้วลูกมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเรามาเป็นกันไม่ต้องกลัวเอาละ
พี่ยอมให้หนูแบบคนแรกเลย
ไม่ ไม่มีการแปะนะหาเจอใครคนแรกคนนั้นเป็นนะครับโอเค
ได้
อ่ะมาน้องของขวัญมายืนตรงนี้แล้วลูกมาแล้ว
อยากจะบ้านทุก
น้องของขวัญยืนตรงนี้หันหน้าเข้ากำแพงนี่ลูกมาโอเคยืนยืนยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลุงถาให้นับ
อ่ะ
อ่ะทุกคนไปซ่อนได้ครับน้องของขวัญคะหนูพร้อมไหมลูกพร้อมนับหนึ่งถึงสามสิบค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แปดยี่สิบเก้าสามสิบหนูจะไปหาแล้วนะ
นะโอเคเฮ้ยเห็นอะไรแว๊บๆไปเลยตื้นๆเลยเอาแล้วครับน้องของขวัญมาแล้วนะ
ตึ๊ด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 
มีคนอยู่แถวนี้ไหมลูก ค่อยๆหา
เอาหัวเอาหัว
โอ้โป้งเลยอ่ะโป้งพี่ปันก่อน โป้งโอเคพี่ปันโดนหาคนแรกนะครับน้องขวัญหาห้องนี้ให้ครบก่อนเร็วค่อยๆหาลูกไม่ต้องกลัวเฮ้ย
เปิดให้หมดทุกห้องเลยลูก
มีมีมี ค่อยๆแหวกค่อยๆเข้าไปดูลูกไม่ต้องกลัวลูก ค่อยๆจับดูนะลูกนะ เฮ้ย เฮ้ยป้องโอ้โหเอามาน้องของขวัญหาต่อแล้วลูกค่อยๆจับตามม่านนะลูกไปเร็ว
เพราะพี่คนที่คนที่เก่งๆเขาจะชอบซ่อนตรงนั้น
เจอหรือเปล่า หรอเอาไปหาแล้วน้องของขวัญ
เพราะผมเคยโดนแล้ว
เข้าไปจับเลยลูกค่อยๆจับม่านนะลูกจับเบาๆอย่างเงี้ยเฮ้ย น้องของขวัญบอกทำไมหนูต้องเป็นคนแรกด้วยเนี่ย มีไหมคะน้องของขวัญไปเปิดดูเองค่ะลูกไม่ต้องกลัวค่ะ
เปิดเองไปเปิดเองไม่มีไม่มีผีหรอก
อ่าเข้าไปเปิดแล้วค่ะมีไหมคะ มีไหมลูก
ผีพระราชผีพระ
ป้องแล้ว ป้องป้องป้องแล้ว
โป้
ป้องโอเคพี่ฟิล์ม
ยอมให้น้องก็ได้ เห็นว่าเป็นพี่ใหญ่หรอกนะ
โอ้โห ต่อไปค่ะในตู้มีไหมลูกเปิดในตู้ก่อนดิ
อะไร
มีเปล่า
ก็ไม่มีที่แอบไม่รู้แอบตรงไหน
เปิดเปิดก่อนแล้วเปิดก่อนแล้วมีเปล่า
แต่ห้องนี้จะมีหมดห้าคนไม่ได้นะ
มีไหมคะ ไม่มีอ่ะไม่มีมานี่แล้ว เอาละครับตอนนี้นะห้องเดียวอยู่ได้ไงเนี่ยต้องสามคน
น้องน้อง
ไปเร็วไปเร็ว หาหาเดินสิลูก
หาตามตู้หาตามตู้หาตามตู้
ยังเหลืออีกสองคนไม่ใช่หรอ
เออผู้หญิงด้วยนะ
ใช่
I go to toilet.
ไปแล้วน้องขวัญหาลูก
เคยเคยดูตามตู้ยังตามตู้
เล่นเล่นซ่อนหากัน
ตามตู้ เปิดทุกตู้เลยลูก
เปิดดีๆนะลูกกระโดดออกมาเลยนะ
เจอมงเจอหมูทำไง
เดี๋ยว ในซอกนี้ไม่น่ามีนะลูกนะ ไม่น่ามีใครอยู่นะคะน้องของขวัญ
เอ้ยตามชม
เปิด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 มีคนอยู่เปล่า เปิดก่อนเปิดก่อน
นี่
ขอขอได้มีใครอยู่ไหมคะ
นี่
ขอก่อน เออมีใครอยู่ไหมคะ
เฮ้ยพี่ดีเสียงขำพี่ดีเสียงขำ
ไม่มีเหรอ อ้าว
เปิดสิลูก
เปิดเปิดเลย ค่อยๆเปิดออกมาระวัง ครับตรงนั้นตรงนั้น
น้องน้อง
กลัวอะไร
มีอะไรไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี ป้องยัง
แปะแปะ
ป้องป้องป้องโอ้โห
ป้อนแล้ว
ฟิวน้องตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้
น้องก็ให้เปิดแล้วเมื่อกี้เหมือนน้องจะปิดด้วยนะไม่ยอมเปิด น้องจะปล่อยแล้วเลยน้องไม่เอาแล้ว
น้องบอกเข้าไปอยู่ได้ไงตัวอย่างใหญ่เลย น้องของขวัญยังเหลืออีกคนนึง
อย่า spoil เนาะ
เออหาหาหาก่อนแล้ว
หยุด
หนูไม่ต้องกลัวนะลูกเพราะหนูตัวโตที่สุด ดูดูมือบอบบางมาก เฮ้ยป้องแล้วป้องแล้วป้องก่อนป้องก่อนแล้วป้องนะครับ
แปะแปะกัน
ไม่หนีก่อนเลยครบทุกคน
เย
คนสุด้ท้ายแล้วเนี่ยชบา
แล้ว แล้วแล้วคนรู้ว่าคือ
หรอน้องของขวัญลุงลุงถามหน่อยหนูรู้สึกยังไงมั่งคะลูก
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคะไม่
เฉยเฉย
เฉยๆอ่ะหนูสนุกไหมคะ
สนุก
อ๋อโอเค คือ
สื่ออารมณ์ได้แบบว่าสนุก
หน้าหน้าตาน้องสนุกมากเลยโอเคสนุกนะครับผมเย้
เย้
ต่อไปผมเป็นคนแรก
อ่า
ต่อไปเป็นปัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดยี่สิบเก้าสามสิบ
โอเคหันมาตอนนี้นะครับ ปัน
อย่า
เฮ้ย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 
ไม่มีอย่า
ใช่เปล่าใช่เปล่า จริงเปล่า
ไม่มี
ปัน
แฮะแฮะ
ใช่นะ
ไม่มีนะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไปไหนหมดอ่ะ
อย่าหลอกผมหรอก ผมไม่หลงกลหรอก
เอ้า
แม่เดินผ่านไปเฉยเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวห้องนั้นทำไมไม่หาให้เสร็จก่อนนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกปล่อยปล่อยไปแม่ ปัญหาไม่เจออยู่แล้วไม่ต้องกลัว
บ้า
โอ้โห
ใช่ไหมบอย
โอ้โห ไม่น่าเดินกลับมาเลยอ่ะแม่
ตอนไหนเนี่ย
เออแม่จะบอกทำไมโอ้โห ปันมาแล้วนะครับ
เจออันนี้ด้วยบ้า
อ้าวใครอ่ะ
เฮ้ยเสียงดังมากตกใจหมดเลยค่ะ
โอ้ยหาเจอไวมาก
หาไวมาก
ไม่มี
เปิดทุกตู้เลยพี่บันเปิดทุกตู้เปิดตู้ไหนเปิดทุกตู้
ป้อง
โอ้โห เฮ้ยทำไมหนูยืนนิ่งอย่างเงี้ยคะลูก
ป้อง
ใคร
ใครอยู่เนี่ย
อ้าวโป้งมั่วไม่ได้นะเป็นเลยนะ ฟิล์มฟิล์มทำแบบนี้ไม่ได้นะ
แอบที่เดียวกันแต่คนละห้องน้ำ
ใช่ครับอ้าวปันไปไหนละ
เที่ยวไหม
ยัง
ปันไปไหนอ่ะ
โอเคไม่มี
ยอมไหม
ยัง
ยอมไหม
ไม่ยอม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตามมาดูเราเผื่อปันจะยอมนะครับ
มีคนสิ้นคิดแอบมาหนูเนี่ย อ้าวเหลือพี่
อ้าว
เฮ้ยพี่ฟิวเก่งนะเนี่ย
เอ๊ฟิวหายไปไหนนะ
ไม่มี
อ้าวแล้ว โห ใครจะไปอยู่ในตู้เย็น แย่แล้ว
ช่องฟิตเลยไหม ตอนแรกยังงงเลยตู้นี้เปิดได้หรือเปล่า
อ๋อโอเคครับผมมาเมื่อกี้ใครโดนหาเจอคนแรก
ไหนบอกว่าจะหาพี่เจอคนแรก
อ่ะไปทุกคนเตรียมตัวนะครับเตรียมไปแอบได้นะครับอ่ะมาพร้อมนับเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เอาล่ะบอกเพื่อนๆเลยไปแล้วนะครับ
ไปแล้ว
ไปแล้ว เอ๊เขาไปไหนกันหมดนะ ฟิวไปนอนทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ทำไมต้องหาห้องเดียว
ห้องนี้มีไหมเอ่ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เล่นหนูน่าจะแอบข้างบนนั่นเนาะ
เอาละครับ หาดีๆนะลูก ใครอะอยู่ตรงนั้นน่ะขาวๆอะ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่นะ ค่าเวลานะครับ เอาละ
เปิดทุกตู้
เปิดทุกตู้เลยเหรอ เฮ้ยพี่ฟิล์มโอ้โห
ตอนแรกน้องชะงัก น้องชะงักแบบเออฝนไม่ตื่นไงเราขับก่อน
ไปเจอขยะ
ไม่มีเอาละสิ
อาจจะอยู่บนข้างบนตู้ได้นะบนชั้นน่ะ
มาแล้วนะโห
โอ้
เฮ้ยใครอ่ะ
ไปหมดเลย ไม่ทัน ไม่ทันหน่อยกะจะแก้แค้นให้พี่สองคนนี้หน่อย
เอาละครับ เหลือคนสุดท้ายน้องของขวัญ
เฮ้ยตัวจิ๋วสุดอะ
ไหน อะไรโอ้โหนอนเงียบกริบเลย
ทำไมเนียนอ่ะทำไมเนียนอ่ะ
พี่ฟิวเป็น
พี่ฟิวเป็นนะครับโอ้โหน้อง
เฮ้ยของ
แอบเนียนมากนะ
เป็นหนูหนูเชื่ออยู่ในผ้าม่านด้วยซ้ำ
นอนเงียบกริบเลยอ่ะ <laughs> ดีนะไม่เหยียบเอาเมื่อกี้ โอเคครับผมตอนนี้นะน้องของขวัญบอกว่า หนูเบื่อแล้วอยากให้คุณพ่อไปแอบแทน ดีมากเลยโอเคนะแท็กแท็กก่อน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 เปลี่ยนตัวโอเคฟิลเป็นไงซ่อนแอบมีการเปลี่ยนตัวด้วยเพิ่งเคยเจอนี่แหละ
งั้นหนูขอแม่เปลี่ยนตัว
เอามาน้องฟิลนะทุกคนซ่อนได้ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหาแล้วนะ
ทุกคนพร้อมมาแล้ว โอ้โห เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนแรกมันเนี้ยหาดีไม่ได้ โอ้ยเราก็คิดว่าเออไกลที่สุดอาจจะปลอดภัยที่สุดสรุปไม่ได้
โอ้โหกรี๊ดเลยเหรอเมื่อกี้
ตอนแรก
เอามามา ฟิลหนูป้องหรือยังป้องเหรอ
แป๊บนึงเมื่อกี้หนูเห็นมีคนเสื้อส้มๆว้าบออกมาแป๊บนึง
ใช่เหรอป้องโอ้
ว้าบออกมาแบบงงๆป้องป้องไปบอส
อยู่สองคนเลยเหรอห้องเดียว
ตอนแรกมาก่อนไอ้นี่มาเฉยเลย
เอาเลยชบาแก้วพี่มันตู้มันเปิดเอง
โอ้โหหาง่ายมากเลยตอนนี้
Game over
Game over พี่ฟิล์มตาสุดท้ายแล้วพี่ฟิล์มเป็นนะครับ
แปลว่ามีน้องชบาคนเดียวที่ไม่ได้เป็น
ใช่ครับผมพี่ฟิล์มไป โอ้โหเมื่อกี้นี่ถ้าอาหงไม่ออกมานะน้องฟิล์มหาไม่เจอหรอก
ใช่
กรี๊ดบ้านแตกเลยเมื่อกี้หนูแอบไหมคะลูกแอบ
สอง
ไหม
สามสี่
รีบแอบเร็วรีบแอบเร็ว
เจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้า
เอาแล้วครับตอนนี้นับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาแล้วครับอ่าไปครับผม
รอบนี้รอบของฟิล์มจะเล่นแบบเงียบ
เอาละอ่ะไปเงียบ
ๆเล่นเงียบ
ฟิล์มไหนบอกเงียบๆ
ๆจะเล่นแบบเงียบ
ห้องนี้
ฟิล์มยังไม่ได้ทำอะไรเลยหงายท้องเลยนะ
ๆเล่นกับรองเท้ามันฟ้าได้
โอ้โห
ถ้าพ่ออยู่มุมนี้พ่อเห็นได้เหรอ
ฟิล์มไม่ฟิล์มเป็นคนอย่างนี้
เฮ้ยทำไมเราโดนน้าหงแกงทั้งพี่ทั้งน้องอะแกงหม้อใหญ่มาก
อ้าวมาเดี๋ยวเรามาตามหากันนะครับ คนแรกน้าหงใช่ไหมเออน้องน้องของขวัญ
เออช่วยพี่หาว่า
ไปช่วยไปช่วยพี่ฟิล์มหาดีกว่าลูกไป เอาละครับ
อุ้ยห้องนี้ไม่มีเลยเหรอ
มีเปล่า
เออ
หาดีๆห้องน้ำมีเปล่า ให้น้องของขวัญเข้าไปก่อนเลย ไปเดี๋ยวลูกตัวเล็กไม่เป็นไรหรอกลูก
เฮ้ยห้องนี้ไม่มีใครเล่นเลยเหรอเนี่ย
ใช่เหรอเราอยู่ที่ไหน
แค่คนเดียวเอง
เหรอ
ก็คือพ่อ
ใต้โต๊ะมีป่ะช่วยก้มหน่อยเร็ว
ไม่มี
เราตัวเล็กกว่าพวกนี่ไงก้มๆหน่อย
เอาเอาเอา
พี่ฟิล์มถึงกับชักเลยเมื่อกี้ ล้มทั้งยืนเลย ห้องไหน
เหลือสี่คนนี่
ยังเหลือครบเลยนะฟิล์ม
แอบที่เดิมเพราะไม่มีที่แอบ โป่งยาง
โป้งยังเออ
แปะโป่งนั่นแหละสักอย่างแหละ สามคนอยู่ในห้องนี้เงียบจังเลย
อะไร
คือคือมันมีคนมานั่งตรงนั้น
โป้ง
คือคือคือสีเสื้อเด่นมากแบบไม่ยังก็
ได้แล้วแม่ไม่ทัน
เอาละครับปันโดนป้องอีกหนึ่งคนนะครับเหลือคนสุดท้ายแล้วมา
อันอยู่ในห้องน้ำ
ใช่ป่ะ
มาหาดูอ้าวฟิล์มหาไม่เจอเหรอ
คือคือคือมองเข้าไปในนั้นนะแต่ไม่ได้มองตรงพื้นแล้วคือมันก็เป็นขาวๆอ่ะ
โอเคครับผมวันนี้นะพวกเราก็ได้มาเล่นเกมซ่อนแอบนะครับทั้งหมดห้าตานะเป็นอะไรที่แบบสนุกสนานมากนะครับใครชอบซ่อนแอบมั่งยกมือขึ้น
ฟิล์มจะไม่ยกค่ะ
ของขวัญค่ะไม่ยกเหรอฮะลูกอ่ะยกก็ได้ค่ะ ครับผมวันนี้นะเราก็ได้มาเล่นกับน้องๆอีกสี่คนนะครับก็มีน้อง
ใบบอน
ใบบอน
น้องปัน น้องชบาแล้วก็น้องของขวัญ
แล้วก็น้องฟิล์มน้องฟิลค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานมากนะครับสำหรับวันนี้นะพวกเราไปก่อนละกันนะครับผมแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย